เมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าคอมพิวเตอร์นั้นมันกำหนดความฉลาด เพราะคุณหมอเน้นไอน์สไตน์ขึ้นมา ว่าไอน์สไตน์ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยมันใหญ่กว่าคนธรรมดาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แสดงว่าความฉลาดเกี่ยวกับสมอง ภาษาไทยจึงเรียกว่าคุณไม่มีสมองหรือไง คุณมีสมองหรือเปล่า มันมีคำพูดอยู่ ตกลงอาจารย์คิดว่าความฉลาดหรือไม่ฉลาดนั้นขึ้นอยู่กับสมองนี่เยอะเลย
อ๋อแน่นอนฮะเพราะว่าสมองนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณเซลล์และในสมองเรานี้มีรอยหยักอาจารย์คงเห็นรอยรอยหยักนะฮะทั้งหลายนะฮะซึ่งก็จะมีที่ผิวนี่จะมีเซลล์สมองอยู่จำนวนเซลล์สมองนี่เป็นพันพันล้าน
เป็นพันพันล้าน
พันพันล้าน เซลล์ซึ่งแต่ละอันนี้ก็นอกจากตัวของมันเองทำงานแล้วมันยังติดต่อเชื่อมโยงกันได้อีกเพราะฉะนั้นจึงมีระบบ
อ๋อ มหาศาล
มหาศาลซึ่งแบบผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับจักรวาลเนี่ยบางคนบอกว่าจำนวนเซลล์สมองเท่าไหร่บางคนบอกเท่ากับจำนวนดวงดาวที่เราเห็นในจักรวาล
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องมีการบางแต่แต่เนื่องจากว่าเซลล์สมองพวกนี้ถ้าเผื่อเราใส่ข้อมูลเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยมันงอกได้มันตอนในช่วงหนึ่งมันจะงอกแล้วมันติดต่อกันได้เพราะนั้นก็จะทำให้มีขบวนการเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การใส่ข้อมูลต่างๆ
อืม
information หรือข่าวสารต่างๆที่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัวเป็นตัวเข้าไปแล้วก็ไปเก็บได้
อืม
นะก็เป็นความจำเสร็จแล้วก็เราจะนึกออกมาก็ดึงออกมาใช้ได้และขณะเดียวกันผสมประสบการณ์
แล้วความอยากนี่เกี่ยวอะไรครับอยากมากอยากน้อยนี่มันเกี่ยวอะไร
อยากมากก็ต้องมีแสดงว่าเซลล์ก็จะมีจำนวนเซลล์มากขึ้น
อ๋อ เพราะมัน
แล้วก็
เพิ่มเพิ่ม
มีลอนลึก
สีด้วย
พื้นที่เพิ่มพื้นที่
เพิ่มพื้นที่ใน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 จำนวน
เพิ่มพื้นที่ อ๋อ ตกลงคนฉลาดมากๆนี่เผลอๆมันอยากมาก
จะต้องมีรอยหยักเยอะครับ
ไม่ไม่แน่ไม่แน่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ถ้าคนคนที่อยากมากเกินไปนี่โง่เหมือนกัน
อ๋อ ถ้ามากเกินไปก็โง่เหมือนกัน
โง่เหมือนกัน
พื้นที่เบียดกันมากไปไง
แล้วก็
มี
ครับ
มันมันเป็นโรคบางชนิดเหมือนกันที่ที่มีการอยากมากแล้วก็แล้ว
อ๋ออ๋อ
แต่จำนวนเซลล์นะฮะจำนวนต้องมีจำนวนเซลล์เยอะ
ก็โง่